เหนียวอี เหนียวอี เหนียวอีอุ้ย
การเบ็ดนี่มันก็กลัว
อืม โอ้
มันจะไปไหนปล่อยมันไป มันดีการเบ็ดของ
อืมไม่ไม่ไม่ เลืออะไรเลืออะไร
มันไปทางไหน
โอ้
มันไปทางไหนอ๋อ
เออ ไหนไหน เอาละแต้มที่สี่มาละ ได้ โหหาดยังชอบอยู่เนาะ
ครับ แต้มที่สี่นะครับ
โอ้ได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 ้ โอเค
วันนี้วันนี้เราต้อง ตักเอา
เออ จัดยาวเลยเนาะ น้ำกก มันลื่นเนาะโอ้แต่มันเร็วอยู่เนอะ สายเบอร์สิบสองนะครับนี่ โอ้สิบแปด
ลิ้ว ต้อง
อืม
ดึงก่อน
อืม
ตอนเบ็ดจะจมน้ำละ
ไหนไหน ไหน
ว้าเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่ละนี่ละนี่ละ นี่ละ โอ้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  นี่นี่เขาเน้นปากกุดเนอะ เหนียวอี เหนียวอี เหนียวอีอุ้ย
การเบ็ดนี่มันก็กลัว
อืม โอ้
มันจะไปไหนปล่อยมันไป
โอ้ เคยพลาดเคยพลาด
การเบ็ดการเบ็ดเหล่าเองมั่นใจ
เออสั่งได้นะครับเนอ ครับแต่ ปีนี้ใครอยากได้ของเบอร์อย่างกระบอก
บอก
นะครับแต่ไอ้ก้อนตอนนี้ใจเบอร์สิบแปดนะครับ
อีกา
เออเน็ตเนาะ
เน็ต
อืมเน็ตเน็ตเน็ต แค่รอบแรกนะครับรอบเปลี่ยนเหยื่อนะรอบนี้นะอืม
ตัวนี้เกือบตาเลย
เนาะตา
นี่
เออ
ตัวนี้ก็ตาเลย
เออ
ก็ตาก็ตา
โอ้ยปากตาบอดไป เตะปากกำเนิด เตะใส่เรือเออ ปลอดภัยที่สุด
นอนนอนเรือ
อืม ไปต่อไปอืม
เออ กูขายนี่
อืม
สตาร์ทเครื่องไปตัดท่านมา
อืม
นึกแล้วว่าผมใช้เวียนห้อมเป็น
อืม
หัวหลง
อันนี้ศูนย์ทเวมาทำงานเลยนะครับ
จะได้จะได้ป่าต้อง
อืมนี่ว่ายทนนั่นพายทนน้ำ ที่ได้ยินเสียงนี้แมงจอนนะครับแมงจีซอน เอามาอย่างนี้เขาก็ต้องตั้งนะครับเนอนะครับ เอาไว้เป็นเมนูครับ เมนูก็สั่งนะถ้าได้ก็นี่เอามาฮื้อตัวเนอวะ <laughs> ก็เถื่อมได้เอาไปสักเถื่อ ยังหมดแล้วเนาะ ห้ามฟังแล้วครับก็มี ก่อนเสื้อ <laughs> ใส่สักคำอ่ะ
จีบ
เออ
จีบฝนตกครับหนาว ลืมเห็นหมด
เออฝนตก ที่ใส่เบ็ดคือต้องเอาลงตามน้ำ เนาะ
ครับ
เพราะว่าอย่างเงี้ยครับมันเริ่มแขวนแล้วน้ำ
โอ้พอจะพอจะนั่นจะนั่น
กก เนี่ย สวิง
ไปอยู่แล้วผมแบบ ตักเอาป่า ไม่ได้ตักเอาป่าดิบ ได้สกรรม
โอเคแล้วดอก
ไปพุ่นละ
ว่าเออป่านัก นี่แปลงเหยื่อเบ็ดนี่ได้นะครับปลาลังคอ
ตัวใหญ่ๆเล่นเอาปากกาตัวใหญ่เลย
อืม อืม
ปลาเยอะเกินอ่ะ
หมุนเนาะกิจกรรม ดูเออตามหัดอะไรเลย
ได้
เออ
นี่ละ
มีการเคลื่อนไหวแล้วครับ
แต้มละได้แต้มผมละ
อ้าวอู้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  อู้ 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 เอา
นะ
เอา
กันเบ็ด กันเบ็ดไอ้ ไม้
เออกันไม่กันไม่
ต่อต่อไม้
สายก็ไม่ เหนียวไว้ป่ะเหนียวไว้ ไอ้ นี่ป่าน้ำกกนะครับเนอะ เนาะ เออ
เนี่ย
เออ เนาะ นอนแต่ นี่หลอกเปลี่ยนเหยื่อน่ะได้ไหนนะเจอคุยหายก่อนเนาะ
เออรอบเปลี่ยนเนี่ย
อ่าได้ เอฟ ซี ใครอยากมากินปลาสดๆน้ำกกนะครับมาเนอะครับมาหาทีมงานเขา นะครับ ทีมงานตั้งว่าเขียวยินดีต้อนรับ นะครับ พร้อมจะดูแลกัน
พ่อจะดูแล
อืม อย่างเรือเรื่องอย่างมีปัญหาคนนี้เอาเตรียมน้ำมันมาเถอะ <laughs> กับเต้นนอนเนาะ
ครับ
เออ สุดยอดนะครับ
วันหน้าวันตาปล่อยมันดีๆก่อนจะมีเต้นนอน
เออเออ เออ โฮมสเตย์เนาะ
ครับ
เออเอาว่าตอนเน็ตเน็ตเน็ต นี่คนหลังสุดท้ายโอ้ มองมุอุ้มยุ่งอัน ล่างอีกอ่ะ
อะไรทำไม
ฮะ เหมือน
ตัวใหญ่ก็
เหมือนดินเนี่ย นี่หลังสุดท้ายของของเขาละ รอบนี้ มันดิ้นนี่
ไปล็อกไปล็อกทำอย่างนี้
โอ้ติดยากอะปืนเป็นยากอะ เขียวครับ
หมด
อืมติดกระมดไปกระมดแหละ
อืม
เอาเอาแล้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแล้วกัน ไปพอตั้งทีมงาน หมู่เฮาดังปุ่นเซตปุ่นครับ
จะเป็นจะได้
อ่าแบ่งเป็นสามสายวันนี้หกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไอ้
วันนี้มาหก
เออมาหน่อย
มาหน่อย
โอเคครับอืม
รอบแรกจัดไปเต็มละ
อืม ครับ อ่าคลิปจะได้ก็ขออนุญาตตัดเป็นสักสองคลิปนะครับกับอันนี้ประมาณสองชั่วโมงผมจบ
ยาวยาวเลยอะ คลิปเดียวแดนยาว
ครับอืม
เหงาเลยเนาะ
อ่าไปเดี๋ยวไปนัดนับกำกำนะครับป่าเดี๋ยวได้มา
ได้
ในเรือเนี่ย
ได้กี่แต้ม
อืมว่าจะได้กี่แต้ม
น้ำมันด้วย
<laughs> ใจเรือลงละ เรือมาคืนต้องปิดไฟก่อนนะครับเพราะคนด้านหลังจะมาหันนะครับคนครับ
ไปกินอ่ะ
โอ้ขากลับมา โดนแล้วครับ
โดน
โดนแล้วครับ โดนแล้วบอย
ฮะ โดนอีกแล้ว
เออเพิ่งมาอีกอะ
อืม
คนว่ามัน โอ้ยังมาโดนเตื้อยังมาโดนเตื้อ
อืมอ๋อ
ขากลับขากลับ เริ่มนะครับหมุนละ หมุนละ
อุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหกันดีกันเบ็ดเฮา
อืมไม่ไม่ไม่ เลืออะไรเลืออะไร
มันไปทางไหน
โอ้
มันไปทางไหนอ๋อ
เออไอ้กดไอ้กดไอ้กดป่า อ๋อต้นเหลืองปึ้งซึ่ง
ครับจ้ะ
นี่เขากำลังลงไว้มึงเหรอ
ครับ
โอ้ มามามา
ตะกี้เขาได้หลังนั่นเนาะ
แม่นแม่น
หลังบน
โอ้นี่หมุนนะครับเด้อ ไอเดนไอแดนเขานะครับวันเสาร์เตรียมของดีๆเนอะ
อ่าจ้ะ
เตรียมลูกป่าไว้
ป๋า
เออเรือมีบริการ นะครับ
ป๋า เบ็ดเบ็ดนี่รุ่นตา
โอ้ เกมหมดแล้วป่า โอ้ป่า เนี่ยใสเนี่ยเวลาแกะออกมาเนี่ยเขาหลาบมันเหลืองอำซ้ำอะ ปลาน้ำกกโขดโขด
ผมไปใจเบอร์สิบแปด
นี่หลุนน้อยเออเนาะ ผมเม็ดมือใหญ่หน่อย ไป สุดยอด
ฮัตเตอร์
ฮะ อ๋อโอเค
เอาฝั่ง ฮะ
หมายมันงามหรอ หรอ เออกระดึกกระดึงเนี่ยปืนเรือนี่
อีกา
เนาะ ใส่มัน
เอ็ดใส่ใหญ่ๆนั่น ใส่ไงอ่ะกัน
สุดยอด
กด
อืมกด
กด
ก็พ่อได้ปนครับ
พอได้ปน
ดังไฟดังไฟปิ้งป่าละอยากกินข้าว <laughs> มานับตัวใส่ถังนี่ก่อน ฮะมากินครับบุญ เอ
หมายนี่หมายเป็นแลมป่า
อ ใส่งามๆ
ตีอลังการงาน
ลาดสงสัย
เบียร์เลย
สร้าง
สงสัยเธอจะยอมจ้ะ
ยอมก็อันนี้เบ็ดเป็นเหลาเอง
นี่นี่เขาพบจากหิมปากนี่มันกินเวทเขาน่ะนี่
เออพอเงี้ยไหลอ่ะ
ฮะ ดอกคุณมาเฮียอย่างไรนะนะ
โอ้ยกับมัด
โอ
น้ำบุญกะ
้
อ่ะไอ้ก่อนนับ
นะ หนึ่ง มา
อืม
หนึ่งแต้มละ
อ่า
สอง
อ่า
สาม
อืม
สี่แต้ม
อืม โน่
โอ้ตัวนี้ออมได้กะแต้มที่ห้า
โอ้เขาใจเขาทะลุไม่เอา
ดู ดู มาคือที่ไหน
แต้มที่หก
ดู งามเลยรอบเปลี่ยนเหยื่อ
ครับลูกนี่ม่วนกันนี่
โน่
ไปสองโลพวกกันเนี่ย
มันเดียวหน่อยเนาะ
แต้มที่เจ็ด
ดู
ดู
นี่กอไปไหนหมด
ไอ้นัท แฝงไม่เสียบเลยอยากกินข้าวอยู่นี่ใจสั่นวิดวิดว่ะ
เออเจ๊ อันเนี้ยอีกอ่ะ
เออ
โอ้แต้มที่แปดเขาก็มีแล้วเนี่ยวิทย์
ปลาตัวนะครับ
โอ้โดนขึ้นเรือ
เข้าหัว
ปลาถ้าขัดใจเอาขังไว้ปลาโอ้สุดสุดอะฮะ
ปลาหมีแล้วกันครับ ปลาหมีแล้วกันครับ
นั่นแหละเขากำลังไปซ่อหันกี่ เบียร์ดังไฟยัง อยากกินข้าว
ผัดเผ็ดไปเย็นแกงไปเย็นย่า
เออบางแกงเตือก็ได้มันยาก
ปัดตึง
เอาง่ายๆก่อน
ปิ้งป่าทำให้ก็
เออเออเอาพัดกับแกงอ่ะ
นั่งเตา
แกงอ้อม
ตำน้ำพริกใส่กันแล้วแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะจัดไปอันนี้ไอ้เบียร์ก็ไอ้หลาจะไปพอเบ็ดก่อนเด้อแต่เขาก็ขอพักกำนะครับอืมเบ็ดรอบดึกเนาะ
เนี่ย อ่า รอบดึก
เออนี่ครับ
เดี๋ยวนี้ตอเขาเปิ้นลักเมียไปใส่อยู่
ก่อไฟแล้ว ในบรรยากาศ
ไป
<laughs> เออ
ไปปุ่นกำเดียวผมได้ไปมาเงียหมดเลย อืม
<laughs> เออโอเคอ๋อหวานมันครับ ไว้เกิดจะเก็บบรรยากาศรวมๆไปกันนะครับอืม มาชุดที่สองใจเบสมา
พอจะ
น่าจะเป็นไอ้เบียร์หรือไอ้บู <laughs> ไอ้ลาดเขาก็ เออพอแล้ว อืม อ๋อนี่ไอ้บูเขา อืม
กูไปหาลูกป๋า
บูกับไอ้แกนอืม ใจเบ็ดมาตัวเองอืม อ๋อไอ้แกนเขายังไม่ได้ใจเบ็ดเนี่ยมาหาเหยื่อก่อน <laughs> โอเคอืม สู้กันต่อไปทีมงานเขา
ต้องใส่เหยื่อตั้งนัก
มาละเสียนหลัก <laughs> เสียนเบียร์ งำในลงน้ำตึ้มแล้วใจ ครับ มาดูสรุปยอดของไอ้เบี้ยก่อน
ก็ไปได้ยินอย่าง
เอาแล้วไปไหนมาเอาป่ามาก็แล้ว
ไอ้ยา
ไหนมาร้อยนัด
นับแต้มได้อยู่
โอ้ โอเคแล้วเนี่ย
เออ
อืม
เงียไปมีเกาะอย่าง
เฮ้ย
เออพูดแล้วเงียดู
โอเคโอเค อืม
ไหน
อืมได้อยู่
หกตัว
เออใส่น้อยแต่คือเป็นตัวอยู่
บุตรก่อน
อ๋ออันนี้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 
เออเหมือนก่อนเหมือนก่อน โอเคเอาขังไว้ก่อนเลยปัดต่อ
เต้าตัวเดียว เต้าตัวเดียวนี่นี่
สุดยอด
ต่อคือก่อนต่อมา
ครับ จะได้คลิปนี้เขาจะไว้เดี๋ยวอีกก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับรอบสองเนี่ย มันจะยาวลงไปนะครับตั้งแต่เปิดหัวตั้งแต่เขาลงเรือกันมาละ โอเคนะครับอ่าคลิปหน้าเขาใจกันรอบสองนะครับเนอสำหรับไซเบ็ดนะครับ บรรยากาศสุดยอด มีฝนเริ่มลิ้นมันน้อยๆเหมาะ
ปลา ปลากดอยู่พี่อ่ะ
อ่าใส่ปอมมัน
โอเคครับเดี๋ยวคลิป
ไอ้
ปุ่นปลาลูก
คลิปหน้าก็คงจะมาลง เมื่อเนี่ยนะครับ
อ้าว
ลงมาเจ้า
เมนูที่อ่ะฮะ
คลิปต่อไปก็คงลงมาตอนนะครับช่วงบ่าย นะครับเพื่อมันต่อเนื่องนะครับเนอโอเคครับ
จำพริกอะไร
โอ้ลืมไปยังหมดเลยนะครับเนอะไอ้แกนเป็นยังใจรอบแรกนะ เดี๋ยวสรุปยอดนะครับรอบแรกหนึ่งกำนะครับ เดี๋ยวคลิปที่สองมีแน่นอนนะครับคืนนี้
เพียงกันนี่เนาะ
มารอบแรกของไอ้แกนเขาเป็นได้พ่อง ปัดเต้าเต็มเรือค่ะ
เม็ดอยู่เยอะฮั่น
เออ
บอกเอาตั้งดำเอาตั้งหีเข้าตั้งไหน
ฮะ
ไอ้จ๋า
โอ้ผมมันจะโจมมันกันนะ
ฮะ
นั่นจะได้นะนี่ใส่เบสนะจ๊ะ
โอ้
นี่เบ็ด
ปลาเต้าป่าเบ็ดอันนี้นะ
อ๋อก่อนกูว่าแล้วก่อน
ปลาโถ
ตอนนี้ ตัวใหญ่แต่
เบี้ยเบี้ยเบี้ย
ปอดถือต้องอย่างไอ้เตี้ย
นี่โชว์แล้วโชว์แล้ว นี่ครั้งหรือกด
กด
ฮะ
กดไงนี่
กดเหลืองเนี่ย
ปลา โถ
โอ้นี่ใจนี่
ปลาโถ
อืมนั่นยังไง
ฮะ
อันนั้นประเพ
แต่เพี้ย
โอ้
เออ
กินเม็ดกันนี่
โอ้เน็ตเฮ้ยโอ้ปลาซ่อนก็มีนี่
โอ้ ดู
ตัวใหญ่แต่หอเขาได้หอ
มีแบบปลาซ่อนนู่นหอ
ปลาโถจีธรรมดาเนอะ
น้ำก๊กมีปลาซ่อนนะ
ไหน ปลาห้าโบกอย่า
ดู โอ้
โอ้
ทีมงานนี่มันจะธรรมดานี่
โอ้นี่มุด
ใจเขานับแต้ม อืมพอพอเลยนี่
ปลาลูก
เอากัด
เอากับปรากฏนะ
เอากับตัวใหญ่
เออ
โชว์นี่ตัวน้อยก็มีแล้วเนี่ย
อ่านับเตียนกะเข้าใจเอาขังขัง
เออ
เดี๋ยวขัง
เล่น
ขัง
เล่นเก็บกับตัวใหญ่มาโชว์นี่ตัวน้อยยังเขาก็มีละ
น้ำขังใส่น้ำขังน้ำแข็งเลย
ใช่ฝากับโอ้มีกันนะ
ยัง
นี่
นี่
เออใส่เออต้องอันเนี้ยใส่น้ำแข็งเลย ยัว ปลาเพี้ยนี่เดี๋ยวคงจะมีเมนูลาบผมว่าเอา ปลาต้องสุดยอดสุดยอดยอด อืม ปลาท้อมันจะธรรมดาเนอะ อืม
ใช่
เออ
เอากับตัวใหญ่นี่ก็ได้อยู่เออโคตรเซียนก็ได้อยู่ตัวน้อยนั่นเออ
เออสุดยอด
เออ
เอาแล้วครับโอเคนะ
เอาล่าง
คลิปนี้
เริ่มพอใจว่าเยอะ
อืม มันจะยาวไปนะครับ <laughs> เอาไว้ตัวอีก่อนเนอะเดี๋ยวเจอกัน
เล่น เล่นจกกับตัวใหญ่มาสู้นี่เออ
คลิปที่สองนะครับใจเบ็ดรอบสองนะครับปาดสุดยอดฝีมือทั้งนั้น
อืม
โอ้เขียว
ได้
อืม
ลูกน้ำกกอ่ะ
อืม
ลูกมะยะ
โอ้วันนี้มาโฮคนเนาะ
วันนี้หมายเด็ดอยู่
เออวันนี้หมายเด็ดแต่
หมายเด็ด
ครับหมูไอเดนไอแดนเขาเนอร์นะครับไอเกมเขานะครับลูกสีเขาก็มาเนอร์
เออเดี๋ยว เงือเข้ากัน เงือเข้าสามกำ
ปัดโท สุดยอดนะครับอืม
นี่แล้วอ่ะหมดอ่ะ
ไปได้เวลารอบสอง อันนี้อย่าไปของไอเบียร์ของก็เนาะ
ลงไปพอ
เออ ไปตีหาดทราย
ปลามีแต่ละ
นะครับ มันรุ่นกันพอเนอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ
ตัวปลากินนะ
<laughs> ได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น อุ้ย หิน เออ เวลาเดินใส่ ตีนมาได้ <laughs> เจ็บนะเบียร์เนาะ
เออเน็ตจ้ะ
โอ้โห
ถ้าหน้าหนาวต้องให้นี่
อืม
ต้องแตะ
ถึงกินถึงเจ็บเนาะ
เสียงบ่ใครกังวานละ
สายลุย <laughs> ลงน้ำสุดยอด
โอ้ออกข้างนอก
สายลุย
ฮะ
ลงน้ำกับสายลุย น้ำกุ๊กจึงลงน้ำอยู่
ย่างบนเก็บตีนบนหินบาด
อยู่ที่หินน้ำเจ้าหมอนะฮะ
หนุนน้ำ
นี่ใจละไอ้เหี้ยนี่ได้หลังใจกัน
แต่ เติมน้ำปีบ้วน
เนี่ย
เออใส่สักหลัง ต่อหาใส่จัดงามใส่ หรือว่าทอดไปแล้ว
อ๋อนี่เจ้าลงน้ำไหลใส่ห่างครับ
อ๋อ
เหยื่อตัวโตๆแล้วกัน
โอ้โหปลากินจังฮะ
กันนั่นนะ
ลูกปลากะ
ปากกินเบ็ด
ล่มก็ล่ม เออเลย
ก็หันเลยผมว่าครับ
ฮะ
ผมนึกว่าหัวดูนี่หว่าแต่ลูกนี่หว่าดูลูกนี่หว่า
โอเค
อยู่ใดก็เบียร์
อืม
อะไรเนี่ย
อ๋อ
ลง
เอ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยววกก็เจอกันเนาะ โอเค ไปรอบที่สอง
ไป ฮะ
ไปละ
จะไปเอาไปเอาในหลงเดี๋ยวก็เบ็ดขึ้นมา ไปตื้นหลงอะไรอะไรเอาลูกปลา
เห็นไหมเปิดเหรอ ปลาอย่างดินงูผม โอ้หลากหลาย นี่กันเนาะ
กำลังไปเยียซบลาดจั่ว
ต่อสุดยอด วะแล้วอย่าไปรอบสอง เหยื่อบ่มีโซ่หาตั้งหน้า
โซ่หาตั้งหน้า
โอเคครับ
เดี๋ยวมาตึกปะ
เตรียมครับใครอืม
เปิดนะ
ไหนเหรอของไอ้อะที่ไหน
ก็ตัว
ไปเนอะเดี๋ยวไปใจเบ็ดก่อน
ครับเดี๋ยวจะลองนี่ไปด้วยหาครับ
เออเอา ปัดตะลองเรือหาหลัก ไก่แตะ
ยังไงนะครับ ตอนนี้
เอาเอากายมาแล้วกายมาแล้วจัดไป
ยังไง
มาโท โอ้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 
ยังไงนะครับนี่ครับเออ
นี่
เออ
สุดยอด อ่าเธอ ต้องผิดหวัง โอ้ เออโอ้โอ้ โธ่ นี่ ลุงสีลุงสีเขาเข้าใจมาเนอะใส่แบบโคตรโคตร
อ่า อันนี้อันนี้ปรากฏเขานะ
เขาเขาหมายความว่า
ปรากฏเขา ถ้าปรากฏเหลืองจะ มันมีเส้นตัวนี้
อ๋อ
อ่านี่ปรากฏเขา
รถเขา
ครับหัวยาวหัวเลี่ยม
อืม
หัวเป็นเจมุมนะ
ไหนพ่อ อ๋อหัวเลี่ยม
ครับ หัวเลี่ยม
อืม
หัวยาว
ปัดโท นี่ไก่มาไม่ได้เนอะ
กายกาย ไก่
อืม
หันเข้าใส่ได้
อืม
มันได้ตั้งใจใจเตี่ย
อืม เดี๋ยวก็เหยื่อกันเนาะ
ครับ
โอเค เหยื่อหมดนี่ก่อนเสียดายอืมปลาสะเด็ดเตรียมมานักๆเนอะ ต่อ
เสด็จก็ได้สลากก็ได้
อืม เสด็จแน่นอนเนาะ
เด็ด ถ้าปลาสลากตัวใหญ่ก็เหมาะ
อืมเครียดห้าม
ตัว ตัวรุ่นที่ผมมองง่ายไปวันนั้นอ่ะเหมาะรุ่นนั้นนะ
อืมอืม อืม
ถ้าเกลียวเบ็ดเบอร์สิบแปดนะเหมาะ
อืมโอเค นี่ ดูน้ำโก๊กเนาะ
ครับ
เออน้ำเจียวตัวหล่นตัวหล่น <laughs> พาเข้านี้ได้
ไฟครั้งเดียวไฟครั้งเดียวไฟอีก
อืม อ๋อ ที่ธรรมดา ไม่ใช่คุยนะอู้แต่เนี่ย อันนี้แค่ผ่านมานะ เขายังใจเต็มเต็มที่เนาะ เหลือ เบ็ด
เออปีถ้า
ปุ่นแหมปลาโท
ปีแกนกันเนี่ย จะเป็นเอาลงมาอ้ายเลย
อืม
เออมาตาปักบนไว้ ร้อย
อืม
น้ำลงเลย
โอ้แค่นี้มาหลากแน่งนะ <laughs> เอาเหยื่อป่าก่อน ไปเวท นี่ น้ำขึ้น
ตรงนี้ขาลง
แนวปลาขาวเลย
ตัวโตโต
อ่าใส่หยอก
มัดเลย
ปลามันจะกินช่วงหัวค่ำเนาะ
มัดเลย
กับตอนเจ้า มีเยอะเปลี่ยนแล้วกะ
มีแล้วครับมดนะเดี๋ยวพอไอ้แกน
เออ นี่มันติดเครื่อง
เจ๊ครับ
อืม
เพราะว่ามันจะหมดอย่างเด็ด
อืม อ้าวเบ็ดหกรุ่นกำกับเนาะ
ปั๊ม
โอ้โถเจธรรมดา อืมเหยื่อหายาก นะครับ ต่อทีมงานเขา โอ้ย แล้วคนปีวันกำลังเนอ สนับสนุนเต้นข้างนอกก็สามสี่หลัง ก็เถอะ ไม่นอนเต้นสักคนเลย โอ้ สุดยอด ทีมงานเขา สู้กันต่อไป ม่วนเนาะถ้ามีเต้นจะดีนะครับ เนื้อได้คุ้มเนาะ ไปเดี๋ยวพักผ่อนกันแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ลูกคนไปวันกันนะครับเนื้อพอน้องๆนอนกันนี้นี่ก็ใส่กัน <laughs> ลูกคนเต้นสัก สามสี่หลังเนาะ แต่ละคน สุดยอดครับทีมงานเรา
เขาขอบคุณหลวงหน้าเลยมันดีกะ
เออขอบคุณตรงหน้ากากวันหน้าปีวันมา เออจะป้านั่ง
หลวงหน้า
มาแพะนะครับกางเต้นกันแพะ สู้กันเต็มที่เนาะ เออเจธรรมดา นี่มาปักเบ็ดนะครับ มันก็รุ่นกับกำมาเจ้า ว่าจะได้สักกี่ตัว <laughs> นอนนี่สบายสบายใจยุงคุบอยู่นะ โอเคพักผ่อนเด้อพวกเจ้าป้ากัน ไปลากแม่งเนาะ มีหลายแนวอยู่ครับ เดี๋ยวไอ้ของเจ้านี่ อ๋อโทษ โทรศัพท์เครื่องแห้งเหมาะ ข้าวทั้งเพศดังเนาะ เอาพอก่อนเนาะพอก่อนครับ เล่นเล่นธรรมดาครับเอ้ย
นิดหน่อย
ไอ้บุ๊กเดี๋ยวมาเนาะ เออ อ๋อ โอ้ ใส่ เออนี่มากดพ่อมากดกันนี่ เออไอ้เบี้ยวขวดเขียวพุทธาบแล้ว ลักกิโลนี่เออ เดี๋ยวธรรมดาเดี๋ยวธรรมดา ดูดู โอ
เนี่ยอันนี้ก็เงี้ยอีหวกนะครับ
้ ฮะ
เงี้ยอีหวกนะครับ
ไอ้หวกอีเลยเลยเลย
ตอนทำ
ฮะ
นี่
อ่าเราไม่ได้ตัวใหญ่นะคุยกันเนาะ เดี๋ยวธรรมดา
เอา ประกันเยอะๆกันรับไว้เลย
เออ เออไปเราจะเก็บของกันละนะครับโทรศัพท์ผมเครื่องแห้งไปละอืมวันนี้ เดี๋ยวพอกองผมเขาก็จะธรรมดาเหมือนกันปุ่นอยู่ในป้อมเหมือนกันนะครับก็มีอยู่อืม เรือสามลำนะครับ ไอ้เกมเขามาเนาะอืมไอ้แดนไอ้เด่นเขาลุงสีเขานะครับ จะใส่ตะมุนี่นะครับก็พอได้อยู่เนอะนะครับ เตรียมเหยื่อมานักๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเจ้านี่เป็นใจแล้วกับมัน เหยื่ออันปลาขาวมันไม่ค่อยกิน ครับ โอ้ ปลาเพี้ยก็มีนะครับปลากดใส่ยังไง นะครับขาวนะครับ ปลาลาด หรือปลากระทิง นี่เป็นปลา ปลาซิกเขาว่าปลาซิกเนาะ โอ้ปลาลาบนั่นนี่นะนะครับ อ่าโดยเฉพาะปลาหลังเกาะเอฟซีว่าโอ้ถ้าได้สดๆมาลาบล้ำนะครับเดี๋ยวไปห่อในห้องในปมกำนะครับอืมมีเหมือนกัน ไปตื้มได้ เครื่องเครื่องมาทำงานเลย เครื่องมาทำงาน
ผมทำงาน
ขาดแล้วเหรอ
เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัว
เดี๋ยวเหมือนกัน
มันนี่ น้ำมันหมดได้จ้า
มัน
มันแบบติดกันลงใส่มาตั้งเขาก่อน
มันเกินปอกหน่อย
เออก็มันตั้งขึ้นมาเนาะ
อืม
ที่นี่อย่างวะอย่างนี้ เปลี่ยนอย่างกะ
ตั้ง
แต่ที่เบียร์ที่มันเลยบ่
เฮ้ยมันไปกับเดียวไง เว้ย ตักตกเลยไปมันตัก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 
โอ้เนี่ยนี่มันเลยอย่างไปอย่างไร
อืม แกซ่อมเหืออะไรแกลัดลัก ไปไว้เหือมันเหี่ยปะ ไอ้สามขาเบอร์สิบห้า ไปคอนเหือมันให้หมด
มันก็คุยมันก็ไหน
ลงหา นั่นเขาอยู่ อยู่ในอยู่นี่
เหรอ
บ้านนั่นแหละ
อืม
ใส่เสื้อชูชีพเอาเข้าแดดห้อนยาก
<laughs> อ่อนกะ
อ่า